สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวจดหมายรักจากคนที่คุณคิดถึงนะคะ ปกติจะต้องอัพคลิปนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายน 2564 เนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือช้ามา 2 วันนะคะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะคะที่มาอัพเป็นวันที่ 22 มิถุนาเนาะ แต่ว่า EP ต่อไปก็จะพยายาม อัพให้ทันตามวันที่เคยอัพก่อนหน้านี้แล้วกันนะคะ ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้เราได้ไพ่มา 3 สำรับนะคะ สำหรับมาใช้ดูกันเนาะว่าวันนี้จะมีจดหมายหรือว่าข้อความอะไรสั้นๆที่เขาคนนั้น ที่คุณเข้ามาถามถึงฝากมาบอกกับคุณผ่านในคลิปนี้นะคะ ก็คลิปนี้เป็นพลังงานรวมแบบแรนดอมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้าง กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเรามาฟังพลังงานบวกๆก็ได้เนาะ คนโสดก็ฟังได้ คนโสดก็ถือซะว่าเป็นแบบข้อความจากพลังงานจักรวาลละกันว่าแบบอยากบอกอะไรกับคนโสดในช่วงนี้ แล้วก็สำหรับใครที่มีคู่หรือว่ามีคนคุยมีคนที่กำลังดูใจกันอยู่เนี่ยก็หรือว่าอาจจะอยู่ห่างกันก็สามารถมาดูได้นะคะ เดี๋ยวเราใช้ Romance Angel นะคะ ฉบับน้อยๆนี้มาดูกันก่อนว่าลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เป็นลักษณะความสัมพันธ์ยังไงบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราจะมาเปิดลักษณะความสัมพันธ์ 5 ใบกันนะคะทุกคน โอ๊ยทำไมมันสับยากจัง skill สับไพ่ของปิ่นมันไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะคะทุกคน <laughs> ขออภัยด้วย Deception ค่ะ เป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบที่1นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์นี้มีใครใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ที่เหมือน ไม่ค่อยที่จะพยายามแสดงตัวตนของตัวเองออกมาให้อีกฝ่ายรับรู้นะคะ หรือว่าคิดอย่างหนึ่งแต่ว่าปฏิบัติตัวอีกอย่างหนึ่งก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นลักษณะของการใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ รูปแบบ หรือว่าอีกความสัมพันธ์หนึ่งคือพีคเลยนะ ก็คือว่าคุณรู้แหละว่ามีใครบางคนโกหกคุณแน่ ลักษณะความสัมพันธ์ที่2นะคะ Romantic Feeling ค่ะ จะเป็นคู่ไหนเป็นใครก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าพูดคุยกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกถึงความแบบความรู้สึกโรแมนติกในด้านความรักที่แบบมันหวานหอมละมุนลึกซึ้งดีขนาดอะไรประมาณนี้นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ที่3ค่ะ It is safe for you to love นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า รักครั้งเนี้ยมันปลอดภัยต่อตัวคุณ ปลอดภัยต่อสุขภาพจิต สุขภาพกาย สุขภาพหัวใจของคุณนะคะ เป็นความรักที่รู้สึกว่ามันปลอดภัยที่จะรักคนคนนี้ หรือว่าจะพูดคุยกับคนคนนี้นั่นเอง แบบปลอดภัยแบบในที่นี้ก็คือปลอดภัยแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียใจอะไรประมาณนี้อะค่ะ Engagement นะคะ บางคู่เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะอยู่ในช่วงเตรียมงานกำลังจะมั่นหมายกัน หรือว่า มีแพลนที่จะมั่นหมายกัน ในช่วงเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้ หรือว่าเป็นคู่ที่มีการพูดคุยถึงเรื่องการมั่นหมายแล้วก็ได้ว่าเราจะมั่นกันไหมอะไรอย่างนี้ หรือว่าบางคู่ก็คือ มั่นแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แต่งในช่วงนี้ ใบที่ 5 ค่ะ past life relationship นะคะ ในที่นี้ ความสัมพันธ์ที่คุณกำลังมีอยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้ อาจจะเป็นการ รีเทิร์นนะคะ ของแฟนเก่า คนคุยเก่าที่กลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องอดีตชาตินะคะ ก็ เขาคนนี้ก็อาจจะเป็นคู่ของคุณในอดีตชาติ หรือว่าเป็นคนที่คุณรู้จักหรือว่าเคยเห็นหน้าในอดีตชาติก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ เป็นอารมณ์แบบว่า past life relationship อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นลักษณะความสัมพันธ์ประมาณนี้นะคะ ตรงกรณีใดกรณีหนึ่งก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน อ่ะ ไป แล้วเราก็มาใช้ Angel Power Oracle ดูกันนะคะว่า มีข้อความอะไรที่เขาฝากบอกคุณผ่าน ไพ่สำรับนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราจะเปิดกี่ใบดี เราอาจจะเปิดสัก 7-8 ใบดีไหม อ่ะ เดี๋ยวเปิดกันก่อน ใบแรกนะคะคือ take action toward your destiny นะคะ เขาฝากบอกคุณว่า คือโชคชะตาหรืออะไรก็ตามอะค่ะ ที่ คือแบบเหมือนเขาบอกคุณประมาณว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้อะ มันจะต้องเกิดขึ้นจากการที่คุณลงมือทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณอยากจะมีโชคชะตาที่รวย มีเงินเยอะ มีความมั่นคง อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะอยากมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย มันจะต้องเกิดขึ้นจากการที่คุณเนี่ย ลงมือทำ เริ่มลงมือทำก่อนนะคะ คืออย่ามัวแต่คิด เขาฝากมาบอกว่า ถ้าอยากจะให้ โชคชะตามันเป็นไปอย่างที่คุณต้องการอ่ะ คุณจะต้องลงมือทำก่อนนะคะ ใบแรก วันนี้มาแนวเหมือนแบบ สอนการใช้ชีวิตเนาะ โอ้โห ใบที่2 อันนี้คืออะไรเนี่ย Step into the unknown นะคะ เดี๋ยวปิ่นดูก่อน ดูใกล้ๆก็คือ Curiosity keep us healing down new path so take a chance นะคะ หมายความว่าถ้าแปลเอาแบบที่เข้าใจนะคะ ก็คือเขาฝากบอกว่า เหมือนประมาณว่า ถ้าหากว่าเส้นทางหรือว่าอะไรก็ตามที่คุณใช้ชีวิตอยู่ ดำเนินชีวิตอยู่ แล้วคุณรู้สึกว่า แบบ เส้นทางเนี้ยมันดูไม่ work เลยอะไรอย่างเงี้ย คุณลองเปลี่ยนวิธีการใหม่ ลองเปลี่ยนเส้นทางใหม่ๆ หาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองนะคะ หรือบางคนที่ยังไม่เคยลงมือทำโปรเจกต์หรือว่าหาโอกาสอะไรเนี่ย หมายความว่าบางคนน่ะ คือเขารู้ว่าคุณน่ะอาจจะกลัว กลัวที่จะลงมือทำ หรือว่ากลัวที่จะแบบ เขาพูดยังไงเนี่ย กลัวที่จะเดินก้าวต่อไปในเส้นทางที่เหมือนคุณยังไม่รู้ปลายทางว่า มันจะดีหรือเปล่า มันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า อะไรประมาณเนี้ย เขาบอกว่า คุณต้องหาโอกาสนะ แล้วคุณต้องลงมือทำ คุณต้องกล้าที่จะเดินหรือเข้าไปในสเต็ปและเส้นทางวิธีการที่คุณก็ไม่ได้รู้หรอกว่าปลายทางมันจะดีแค่ไหน หรือมันจะสำเร็จมากแค่ไหน แต่เขาบอกว่าคุณต้องได้เวลาที่ ลงมือทำได้แล้ว คุณต้องกล้าที่จะก้าวเดินไปตามสเต็ปได้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปสนใจว่าในอนาคตมันจะดีมากแค่ไหน หรือมันจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนนะคะ ให้คุณก้าวเดินไปนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เขาต้องการบอก วันนี้ดูแบบแปลละเอียดดีเนาะ เกิดอะไรขึ้นกับอีฉัน วันนี้มาแนวนอนนะคะ แนวนอนก็คือ Light of Hope นะคะ ใบนี้ออกมาบอกว่า Hope give us positive feeling and energy to accomplish what we deserve นะคะ ใบนี้มันแปลประมาณว่า คือ ชีวิตคนเราอ่ะ มันต้องมีความหวังนะ คนเราอ่ะอยู่ได้เพราะมีความหวังกับชีวิตทั้งนั้นแหละ แล้ว เขาอยากจะบอกว่า การที่คุณมีความหวังอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นความหวังอะไรก็ตามในชีวิตของคุณน่ะ ความหวังพวกนั้นน่ะ มันจะนำมาซึ่งความคิดพลังดีๆ ความคิดด้านบวก ความคิดแต่สิ่งดีๆเนี่ย มันจะนำความคิดพวกนั้นแล้วก็ energy ที่แบบมันเป็นด้านบวกในทางที่ดีอ่ะ มาให้คุณนะ เพื่อที่จะให้คุณน่ะ สามารถ เดินก้าวข้ามผ่านไปเพื่อที่จะได้เจอกับสิ่งที่มันดีและสิ่งที่มันเหมาะกับตัวคุณน่ะค่ะ มันเป็นความรู้สึกประมาณเหมือนแบบอยากจะให้คุณมีความหวังในชีวิตเพื่อที่ความหวังสิ่งเพื่อพอเรามีความหวังอะเราก็จะคิดถึงแต่สิ่งดีๆแล้วก็เราก็จะมีพลังงาน energy ที่ดีๆสมมุติว่าเราหวังว่าอะพรุ่งนี้เราอยากจะรวยในอีก5ปีเนี้ยเราก็จะคิดแล้วใช่ไหมว่าเอ๊ะถ้าแบบตอนนั้นเรารวยเราจะทำอะไรได้บ้างแล้วคุณก็จะกลับมาคิดว่าแล้วเราจะต้องทำไงเราถึงจะรวยเราควรจะหางานเสริมหาอะไรใหม่ๆทำลู่ทางใหม่ๆดีไหมอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาฝากบอกคุณนะ อยากจะให้คุณใช้ชีวิตแบบมีความหวังนะคะ คือแบบอย่าเพิ่งหมดหวังกับชีวิตเนาะ อ่ะ ไปดูใบที่4กันค่ะ ใบที่4คือ Retreat นะคะ ใบนี้เขียนว่า Seek and receive consolation from God to overcome a difficult experience. This is time for reflection, solitude and contemplation นะคะ <laughs> ใบนี้ออกมาบอกว่าอยากจะให้คุณน่ะใช้เวลาในช่วงนี้นะคะ ก็คือเหมือนเขาพูดว่ายังไงดีอะ เหมือนคุณอาจจะแบบขอคำแนะนำจากเขาก็ได้ หรือว่าจะขอคำแนะนำกับคนอื่นก็ได้ เมื่อเวลาที่คุณเนี่ยเจอกับสถานการณ์ยากลำบาก หรือเป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้ว่าคุณควรจะต้องทำยังไงดี คุณควรจะรับมือกับมันยังไงดี ถ้าคุณคิดไม่ออกจริงๆเนี่ย คุณสามารถที่จะขอคำปรึกษาคำแนะนำจากเขาได้นะคะ แล้วก็มันเป็นเวลาที่คุณควรจะเหมือนพูดว่ายังไงดี คุณควรจะเยียวยาตัวเองด้วยเหมือนกัน หากคุณผ่านสถานการณ์ที่เลวร้าย หรือว่าสถานการณ์ที่แย่ๆมาในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องพักเพื่อที่จะหาวิธีแก้ปัญหา แต่การแก้ปัญหาก็ไม่ได้จำเป็นที่ว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาคนเดียว คุณก็ยังมีเขาอยู่ คุณสามารถที่จะขอคำแนะนำจากเขาได้นะคะ ส่วนคนโสดที่แบบไม่รู้จะขอคำแนะนำจากใคร ก็อาจจะลองขอคำแนะนำจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง คนที่บ้านเพื่อน หรือว่าคนใกล้ตัวเราที่เขามีแต่ความหวังดีๆให้กับเราก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ อารมณ์แบบเหนื่อยเหนื่อยก็พักบ้างนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไป ใบที่5นะคะ ใบนี้ก็คือ Your Calling นะคะ เดี๋ยวปิ่นอ่านภาษาอังกฤษนิดนึง เขาบอกว่า Your life purpose is like an awakening to put your gift and talent to good use and enjoy the journey of life ใบนี้เขาบอกออกมาบอกว่า จุดประสงค์ของคุณน่ะ จุดประสงค์ในชีวิตของคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้คุณต้องตื่นขึ้นมา แล้วก็ ให้รางวัลตัวเองได้แล้ว แล้วก็ ทำให้ความสามารถของคุณเนี่ย มัน พูดยังไงดีอะ แล้วก็ นำความสามารถที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณน่ะเดินทางก้าวไปสู่ในสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น สมมุติว่า คุณอาจจะทำงานบริษัทหนึ่ง แต่ตอนนี้เงินเดือนคุณอาจจะประมาณ 15,000 แต่ว่าคือบริษัทที่คุณทำอยู่อะ เขาไม่ได้ require ไงว่าคุณจะต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษเท่าไหร่ แต่ทีนี้ ถ้าสมมุติว่า อยู่ดีๆบริษัทก็ประกาศออกมาว่า ถ้าใครมีความสามารถภาษาอังกฤษ ใครที่แบบ สอบได้คะแนน TOEIC TOEFL IELTS เท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้แบบปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้น หรือว่าได้แบบเลื่อนตำแหน่งที่มันแบบได้เงินเดือนเยอะขึ้น แล้วแบบมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น มีการแบบก้าวหน้าไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้นเนี่ย สมมุติว่าคุณได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว คุณมีคะแนนพวกนี้อยู่แล้ว คุณก็เอาความสามารถของคุณในด้านเนี้ยไปใช้ ก็คือการเอาภาษาอังกฤษเนี่ยไปยื่นกับที่ทำงานเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาค่อนข้างอยากจะบอกคุณชัดเจนว่า talent หรือว่าความสามารถอะไรต่างๆที่คุณมีเนี่ยจงเอาออกมาใช้ให้หมดเพื่อที่จะให้คุณน่ะได้รับแต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นคำแนะนำจาก Angel Power Oracle นะคะ สัปดาห์นี้ขออนุญาตเปิดแค่ 5 ใบก็พอ เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะ แล้วเราก็ยังไม่ได้เปิด Unicorn Card ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเปิด Unicorn Card กันก่อน Unicorn Card ก็สักประมาณ 5 ใบก็พอเนาะทุกคน อย่างละ 5 ใบ เพราะรู้สึกว่าเหมือนอาทิตย์นี้คลิปนี้จะพูดค่อนข้างละเอียดแล้วก็ นานเหมือนกันนะ แต่ละใบ ใบแรก Rainbow ค่ะ ใบนี้อยากบอกอะไรกับคุณ เดี๋ยวอ่านก่อน There is a rainbow beyond the cloud ใบนี้เหมือนจะสื่อตรงๆก็ว่า เขาบอกว่าอะไรที่คุณคาดไม่ถึงว่ามันจะมีอยู่จริงอะ สิ่งนั้นอะ บางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ก็ได้นะ มันเป็นความรู้สึกยังไงวะ <chuckles> ขออนุญาต <chuckles> แบบขออนุญาตอุทานนะคะแบบอิหยังวะ <chuckles> เป็นสิ่งที่เขาอยากฝากบอกกับคุณนะคะ ก็แบบ พูดยังไงดีอะ สมมุติว่า สมมุติกรณีนะคะ เขาบอกว่า สมมุติคุณอาจจะไม่เชื่อว่าเขาอะมีแผนที่จะแต่งงานกับคุณ แต่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณไม่เชื่อ มันอาจจะไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีอยู่จริง คือคุณอาจจะไม่เชื่อว่าเขาอะ คุณอาจจะไม่เชื่อว่าเขามีแพลนที่จะแต่งงานกับคุณ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาอะโกหกคุณ เข้าใจปะ เหมือนจริงๆอะเขามีแพลนคิดที่จะแต่งงานกับคุณนั่นแหละ แต่คุณอะอาจจะไม่เชื่อว่าเขามีแพลนที่จะแต่งงานกับคุณ ประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะบอกว่า หรืออาจจะเป็นสำหรับพวกคนคุยก็ได้ คนคุยที่แบบว่า คุณอาจจะคิดว่าเขาคงไม่ได้ชอบคุณหรอก แต่จริงๆอะเขามีความรู้สึกให้คุณนะ เพียงแต่ว่ามันแค่ซ่อนอยู่ มันไม่ได้แสดงออกมาเท่านั้นเองค่ะ มันแปลประมาณนี้นี่เอง Closeness นะคะ ใบนี้บอกว่า your unicorn is so very close to you นะคะ เขาบอกว่าเขาอะโคตรอยากจะอยากโคตร ถ้าแบบบางคนคืออาจจะอยู่ไกลกันนะ หรือไม่ค่อยได้เจอกันก็ได้ เขาอะโคตรที่อยากจะอยู่ใกล้ๆคุณเลยค่ะ อยากจะแบบว่า อยากจะ หรือถ้าเป็นคนคุยกันอยู่ที่ยังแบบเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเนี่ย เขาก็อยากที่จะสนิทกับคุณมากขึ้น แบบว่าอยากสนิทมากขึ้นจริงๆนะคะ อยากทำความรู้จักให้มากกว่านี้ แล้วก็ถ้าสำหรับคนที่เป็นคู่กันอยู่เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยากอยู่ใกล้ๆคุณอย่างเดียว แต่มันหมายความด้วยว่าเขาอะคิดว่าคุณอะเป็นคนที่สนิทกับเขามากที่สุดเลยแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใบที่2 อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดใบที่3กันว่าใบที่3มีอะไรจะบอก Archangel Michael นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะอ่าน เป็นผู้หญิงเขาจะอ่านว่ามิคาเอลใช่ไหมคะทุกคน ใบนี้บอกว่า use the sword of truth to help the world หมายความว่าอะไรใบนี้ คือเขาหมายความว่าอยากจะให้คุณอะสมมุติว่าคุณมีความสามารถอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณมีความรู้ติดตัวอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่า สิ่งนั้นที่คุณมีอะ มันอาจจะช่วยเหลือคนอื่นได้นะ เช่น คุณอาจจะเป็นคนดัง มีคนติดตามเยอะอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าคุณมีกระบอกเสียงที่เยอะ มีคนติดตามคุณเยอะ คุณมีชื่อเสียง มีคนติดตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเวลาเขาเห็นที่แบบ ไปเจอแบบคนที่ลำบากกว่า คนที่ขาดแคลน คนที่แบบลำบากหรือพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ขาดโอกาสเงี้ย เขาก็อยากจะให้คุณน่ะใช้ประโยชน์จากการที่คุณเป็นคนดังอะในการที่ อาจจะแชร์เรื่องราวของคนที่ขาดโอกาสเนี่ยให้คนอื่นได้เห็นมากขึ้น แล้วก็ความช่วยเหลือเนี่ยก็จะถูกส่งต่อไปยังคนเหล่านั้นเพื่อที่พวกเขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานอะไรก็ตามนะคะ คือสิ่งเนี้ยความสามารถอะไรที่คุณมีแล้วแบบมันน่าจะช่วยประโยชน์คนอื่นได้อะเขาก็อยากจะให้คุณใช้มันนะคะ เพื่อที่จะให้มันเกิดประโยชน์แก่สิ่งอื่น หรือว่าให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นนั่นเองค่ะ ใบที่ 4 ค่ะ Manifestation นะคะ ใบนี้บอกว่า focus on a vision beyond yourself and your unicorn will help you นะคะ ใบนี้คือ อยากจะให้คุณน่ะโฟกัสกับสิ่งที่ตัวคุณน่ะอยากจะทำจริงๆ หรือว่าอยากจะเป็นอยากจะได้จริงๆนะคะ เพราะว่าเขาอะจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นการ support ทั้งอาจจะเป็นเรื่องแบบการเงิน เรื่องการงาน หรือว่าเรื่องกำลังใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากจะให้คุณโฟกัสกับตัวเองเยอะๆเช่นกันว่าตัวคุณเองอะต้องการอะไร แล้วก็ใบสุดท้ายของ week นี้นะคะ คือ opening ค่ะ ใบนี้ออกมาบอกว่า a new door is opening for you นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าโอกาสบางโอกาสอะ โอกาสใหม่ๆอะมันอาจจะมาหาคุณแล้วก็ได้นะ แต่ว่าคุณอะได้เสาะแสวงหามันหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำอะไรก็ตาม ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่พอเหมาะสมที่คุณควรจะลงมือทำได้แล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนโอกาสเนี่ยมันอยู่แค่เอื้อม มันอยู่แค่ตรงหน้าคุณแล้ว เห็นปะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ หรือว่าอีกความหมายหนึ่งก็คือ อีกความหมายหนึ่งก็คือแบบโอกาสน่ะเปิดรอตลอดนะ ขึ้นอยู่กับที่ว่าคุณน่ะจะลงมือทำหรือไม่ลงมือทำนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับจดหมายรักจากคนที่คุณคิดถึง EP 12 เนาะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้ว EP ที่ 11 เนาะทุกคน ก็ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ตรงหรือไม่ตรงกับสถานการณ์ท่านใดนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยบอกเล่ากันกับปิ่นได้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ